ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ
มาเล่นโหมดห้าห้า
วี
บ้างครับ ช่วงนี้เกมมันแจกของเยอะนะ ก็ต้องมาทำ quest หน่อยนะ เล่นเกม ห้าห้า เพื่อที่จะได้ อ่า
ศัตรูไปด้วยกัน
รางวัลบางอย่างนะครับ เอาไปแลกของ ปกติไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้เท่าไหร่นะ ตอนแรกผมก็เลือก mage แหละครับ ทีนี้ไม่มีคนเล่น sup เนาะ และ sup เราก็เล่นเป็นไม่กี่ตัวด้วยนะ เพื่อให้ทีมสมดุลครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่น sup เองโดยเล่นเจ้า alice นี่แหละ ปกติจะเล่น alice อยู่ในโหมด hook ไง สุ่มได้ก็เล่นนะ แต่ทีนี้เราต้องมา sup ให้คนอื่นนะครับ <laughs> แล้วเราก็พลาดไปทีนึงแล้ว ไม่ได้ sup ให้เอลสูนะครับ เอลสูเลย เดี้ยงไปหนึ่งตัว <laughs> ในเกมนี้นะครับ ฝั่งเรามีมาลอส มีเอลสูมีลิเลียนา แล้วก็มีลุกนะครับ ซึ่งลุกจะเป็นคนฟาร์มนะ เดี๋ยวเราต้องพยายามออกของกวนทีมฝั่งตรงข้ามนะ ก็เดี๋ยวออกของ sup เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะออกคาถาฟ้าเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวออก อ่า โล่ โล่ cooldown นะครับ เพื่อที่เราจะได้ออกสามารถใช้ skill ได้ไวขึ้น ทีนี้เราเจอ อ่า ฟาร์มของฝั่งตรงข้ามเป็นเจ้า อ่ะ ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> มูลาดนะครับ มูลาดเป็นนินจานะ มัน มันเคลื่อนที่ไวอะ แล้วมันมีฟิบวับฟิบวับ บูบวับบูบวับแบบมันวับได้อะ มันมี skill บูบวับได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผม มันมีช่วงหนึ่งที่ อ่า มูลาดเนี่ย โคตรเก่งเลยนะ จริงๆมันก็เก่งแล้วล่ะ ทีนี้มัน เรายังไม่รู้วิธีการแก้ไง แก้ทางของมันไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แล้วทีนี้เรามาเล่นตัวนี้ เราก็ไม่ค่อยรู้ทางแก้มันด้วยนะ ก็เดี๋ยว ดักทางก็ไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> เราจะไอ้นี่ไหม เราจะชนะไหมนะครับ มันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไวมากนะ แล้ว damage เราก็ไม่ได้แรงนะ ต้องพึ่งเพื่อนอย่างเดียวเลย เอ้ยเอ้ย <laughs> ลุกหนีเร็ว ทีนี้ถ้าหนึ่งเรา stun ให้เพื่อนได้นะครับ ถ้าสองเราก็จะให้เพื่อนหนีได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็มีโล่ป้องกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ท่าสามก็คือป้องกันไม่ให้ศัตรูใช้ท่าได้แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็หนืดด้วยนะครับ เอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กลับก่อนนะ เอลซู เอลซูก็พลังก็ไม่ค่อยจะเยอะละนะ นี่เห็นไหม ท่าสอง ไอ้ท่าสามมันก็จะนี่หน่อย แม้เลี้ยวมาจะมาดักทางแล้วครับ
ถอยก่อน
ทีนี้มาดูศัตรูของฝั่งตรงข้ามบ้างนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีมูลาดแน่นอนครับ เป็นป่า แล้วก็มีเรียวมะนะ mage ของเขาจะก็ก็จะเป็นคริสซี่นะครับ แล้วมีอะไรกัน carry เขาเป็นเทลอันนานะ แทงฝั่งเขาเป็นอะไรวะ เออ แทงฝั่งเขาเป็นอะไรอะ <laughs> กำลังเล็งครับ อ๋อมี แล้วก็มี อ๋อเขาไม่มีแทงเหรอ เขามีตัวนั้นอะ ริโป้อะครับ ก็ค่อนข้างตึงนิดนึงนะ เนี่ยผมเกลียดอิมูลาดมากเลยเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีความหวังลึกๆว่าเราจะชนะนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าผมเล่นเกม โหมด ห้าห้า เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่ mage ไง ทีนี้ alice มันก็มีความเป็น mage เบาๆนะ ก็น่าจะพอให้เราเล่นได้บ้าง โอ้ย <laughs> โยนไม่ค่อยโดนเจ้ามูลาดเลยมันวิบวับวิบวับไวมาก เพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปที่เทลอานาแทนนะ แต่ผมว่าอิสุฝั่งเราก็เล่นเก่งนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ามาลอดบอกว่าโดนลงไปสองนะครับ มีอะไรไหม เขาจะพิมพ์บอกอะไรอีกหรือเปล่า เขาเข้าใจเขาอยู่นะ เพราะว่าเขาอยู่ในเลนของทำเกมหน่อย โอเค เราต้องพยายามตีป้อมไม่แตกเนาะ แต่เราแล้วอิสุ อิสุ อืม ไม่สามารถยิงรัวได้นะครับ เวลาจะยิงแต่ละทีต้องใช้ อ่า โคลดาวนิดนึงเนาะ อิสุหนีไป เราเริ่มหนีไป โอ้โห ดูดิมันมาลุมอ่ะ อื้อหือ เกิดที่บ่อเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ริโป้มันเลือดขึ้นเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องออก อ่า สมุดมีปีกนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้เนาะ เยอะจังละ <laughs> เมื่อกี้มันมาเยอะไง เฮ้ย ตอนนี้มันมาฟาร์มไอ้นี่เราอะ มาหลอดมาเองเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เจ้ามูหลาดนี่เล็งเราแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยๆกวน คือ คือถ้าโจมตีเราไม่ได้แรงเหมือนในโหมด สิบ สิบ หรือโหมดอื่นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เราก็ได้แค่กวนให้ฝั่งตรงข้ามนิดนึงแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้อง ต้องจำหน้าที่เราไว้ก่อนว่าเราคือซับนะ เราจะไปแหลมไม่ได้ <laughs> โอเค อ้าว อย่างน้อยเราก็ยังคิวได้หนึ่งตัว <laughs> เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามเอาไอ้นี่มังกรอยู่ครับ โอ้ย รถเสียงดังจังเลย <laughs> ถ้ามีเสียงรถจากริมถนนเสียงดังก็ต้องรบกวนด้วยนะ เอ้ย ขอโทษด้วยนะครับ พอดีบ้านติดถนนนะ อ่ะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะเกาะซับทีมไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เราก็ต้องออกไอเทมที่มันสามารถช่วยคนในทีมได้นะครับ เอลสุไปไหนเนี่ย จริงๆเราต้องอยู่กับ carry นะ อ้า จะโดนฆ่าแล้ว เอ้ย <laughs> เฮ้ย มันฟิปมา <laughs> alice หนี โอเคอยู่นะ เดี๋ยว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  นี่เนี่ย มันต้องออกสมุดมีปีกอะ ออกสมุดตัดเลือดเลย เขาเรียกสมุดตัดเลือดกันใช่ไหม อืม ไปหนีก่อนเนี่ย มาลอส มาลอส
ถูกส่งออกไปแล้ว
ช่วยซับมาลอสก่อน เอ้ย มาลอส เอ้ย โอ้โห ไม่น่า ช่วยไม่ทัน เมื่อกี้ถ้าเราโยนท่าแรกอะไปโดนเทวนานะ มาลอสไม่ตายนะครับ อันนี้เราทำพลาดเองต้องขอโทษมาลอสด้วยนะ เราตีคีบก่อน จะโดนด่าเนี่ย <laughs> ไปช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้มูลาดไปไหนแล้ววะ อ้าว มูลาดสลบไปแล้ว ตอนนี้นะครับ ฝั่งเราคิวไปได้หกตัว ส่วนฝั่งตรงข้ามคิวไปได้สิบสี่ตัว ตอนนี้เนี่ยเหมือนทีมเราจะโดนนำนะครับ โดนฝั่งตรงข้ามนำไปแล้ว แต่อย่างที่บอกครับว่า game ยังไม่จบนะครับ มันก็สามารถพลิกได้นะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อน อุ๊ย มันเอาตีคองอยู่เหรอ คือตอนนี้ฝั่งเรายังไม่มีใครออกไง ถ้ายังไม่มีใครออกก็ยังสามารถสู้ต่อได้เรื่อยๆ เพราะว่าทีมก็ยังอยู่กันครบนะ นะ เอสุยิง ยิงแม่นอยู่นะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ว่าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามไปมังกรมาแล้ว เราต้องกวนทีมหน่อย ทีนี้เนี่ย ต้องระวังเจ้ามูลาดหน่อยนะครับ มูลาดมันจะไปฟิฟฟับฟิฟฟับมา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ ท่า ท่าอัน ท่าสองของมันมันฟิฟฟับฟิฟฟับได้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนเนี่ย เราต้องช่วยเอลซูก่อน ใช้ท่าสองในการให้เพื่อนนะครับ ป้องกันเพื่อน และอีกอย่างหนึ่งอีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะ มันก็เล็ง เฮ้ย เอ้ย เทวนาวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมังกรเดี๋ยว เราไม่มี ไม่ได้มี damage เดี๋ยวเราให้ ตะล่อมตะล่อมไปนะ ให้เอลซูตะล่อมตะล่อมไป โอเค โอเคครับ มังกรมันโดนกำจัดไปแล้ว อย่าเพิ่งยอมแพ้กันนะทุกคน ป้อมเรานี่ร่อยหรอแล้วนะ <laughs> เกมยังไม่จบครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้ แต่ตอนนี้ขอไปเติมมานาก่อนได้ไหม <laughs> มานาจะหมดแล้ว
alice อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
ไปต่อ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามกำลังไหลป้อมเราเนาะ เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนครับ อย่าไปแย่งเพื่อนฟาร์มเนาะ
ต้องการ alice
เรามี skill หนึ่ง ดังนั้นเราสามารถไปลาดตระเวนนะครับ ไปตรวจสอบตามป่าก่อนได้ หรือไม่ก็โยนท่าแรกนะครับ ดักทางก่อน <laughs> ต้องไปฝึกการโยน ulti ของ alice นะเนี่ย เพราะว่าสังเกตได้ว่าเราโยนไม่ค่อยแม่นเลย ไม่แน่ใจว่าเราโยนไม่แม่นหรือว่าศัตรูมันหนีเป็น <laughs> มันหนีเก่ง <laughs> นี่มูลาดก็ต้องเก็บเนาะ
ได้เลย
ฝั่งตรงข้ามนี่เล่นเก่งเหมือนกันนะ คือจริงๆก็เล่นเก่งทุกตัวแหละเนาะ แต่ละคนเขาจะมี อ่า ลักษณะการเล่นนะที่แตกต่างกันนะครับ แต่ผมมันไม่มีเลย ไม่มีเทคนิคเทคนิคเลย <laughs> ดูหน้างานเอาอย่างเดียวเนาะ ฝั่งตรงข้ามมันไปเอามังกร มังกรเหลืองหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจดูหน่อย ระหว่างนั้นก็ดูตามป่าด้วย เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย อี ไม่ได้ว่ะ ฝั่งนู้นมันได้ อีนี่บนเลย คิซซี่ก็บางทีมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ คือไอ้คิซซี่มันมันทำเรา เขาเรียกว่าอะไร อ่า มันดันเราขึ้นด้านบนแล้วมันก็ใช้อันติ คือเราหนีไม่ได้ไง เทลก็ไกลเกิน โอ้ยตอนนี้ ตอนนี้มันบุกมาในระยะประชิดแล้วครับ ดีว่าเราเกิดทันนะ แล้วก็เพื่อนเกิดทันด้วยนะ คีปเลนล่างบุกมาแล้ว โอเคครับ ต้องระวังแล้ว โอกาสแพ้สูงมาก <laughs> ตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามฆ่าเราไป ยี่สิบสอง ตัวแล้วนะ ฆ่าเราไป ยี่สิบสอง ตัวแล้วนะ ในขณะที่เรานะครับ คิวฝั่งตรงข้ามไปแค่ สิบสอง ตัวนะ ทีนี้อิมูลาดน่าดักมันก่อน เดี๋ยวเพิ่มมันมาตรงนี้ เอ้า ถ้าเราเก็บมูหลาดได้นะ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะ ทีมตรงข้ามนะ หรือเปล่าวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราตีคีปก่อนครับระหว่างนั้นแล้วก็ มาซิมาเลย ต้องช่วยเพื่อนเช็คทางเลยครับว่ามีฮีโร่ฝั่งมันอ่ะฝั่งมัน <laughs> ฝั่งตรงข้ามมีหลบมุมไหม เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย อีอีเก็บไปหนึ่งแล้ว เทลเทล นี่ ulti พร้อมพอดีอ่าไปอีกสามครับ เฮ้ยมีสี่มีสี่ชนะได้นะเนี่ยถ้าเก็บ อุ้ยไม่ทันไม่ทันแต่คีบมาอยู่นะ ลุยเลยดีกว่ามั้งนะไปทุกคนลุย สวยแล้ว <laughs> สมุด ไอ้นี่เพิ่งมาสมุดปีสมุดตัดเลือดนะใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สมุดตัดเลือดสิ เรียกสมุดอะไรอะ หรือตัดเลือดวะเออช่างมันเถอะเดี๋ยว โอเคนะครับตอนนี้เราเน้นป้อมตรงนี้แล้วกันนะแล้วเราคีปเรามีคีป จบตอนนี้เลยได้ปะเนี่ยได้มั้ง สู้ๆทุกคน ลิโป้ไหว <laughs> ลิโป้ไปแล้วเรียบร้อยโอเค เฮ้ย เออ <laughs> โอ้ยเหมือนจะแพ้นะแต่ว่าชนะซะงั้น ทีมเก่งครับโอเค ถือว่าเราซับได้ ดีมั้ง <laughs> โอเคนะครับก็ วิได้เหรียญนี้ด้วยเหรียญ support ด้วย เก้าจุดห้า นะครับไม่ถึงสิบนะ เอ็ม วี พี คือเอลซูครับเฮ้ยแต่เขายิงแม่นจริงยิงแม่นมาก โอเคครับ